เป็นรถรุ่นที่ iconic ที่สุดของ Mercedes-Benz รุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ G400d คันนี้เป็นรถสั่งทำพิเศษ custom made นะคะ ที่เขาเรียกกันว่า G Manufaktur นะคะ แล้ววิธีปิดค่ะทุกคนคือจะต้อง slam ป้าม แล้วมันก็จะมีเสียงแบบนี้ นี่นะคะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆคนเลยค่ะเน้งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวทนะคะเน้งเป็น CEO ของ Benz Motor Mall ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันแบบสดๆนะคะ จากโชว์รูมของ Benz Motor Mall ที่ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญาแห่งนี้นะคะ กับรถเข้าใหม่วันนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นที่ iconic ที่สุดของ Mercedes-Benz รุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ ก็คือ Mercedes-Benz G Class 400d AMG นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยมีความพิเศษมากกว่า 400d หรือว่า 350d คันอื่น ๆ ที่คุณได้เคยเห็นอยู่ในเว็บ หรือว่าเคยเห็นขับผ่านอยู่บนถนนอย่างแน่นอนนะคะ หลาย ๆ อย่างด้วย ซึ่งวันนี้เน้งจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะ บางคนอาจจะเคยดูรีวิว G63 AMG ของเน้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่อยู่ในซีรีส์ของ Supercars by Motor Mall ค่ะ แต่คันนั้นเนี่ยยังไม่ได้ขายนะ แต่คันนี้คือขายจริง ๆ เลย สามารถที่จะโอนจองได้ตั้งแต่ในไลฟ์ณบัดนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีคำถาม มีคอมเมนต์ อยากเม้นต์อยากคุยกัน อยากแสดงความรู้สึกที่มันเอ่อล้นอยู่ในใจตอนนี้ แล้วมันไม่รู้จะไปที่ไหน เม้นต์มาเลยว่า G Class คันนี้หล่อแค่ไหน เน้งรออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ คุณพิชิตสวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วบ้างช่วยทักทายกันเข้ามาด้วยนะคะ ขอคนละหนึ่งสวัสดี หรือว่าช่วยกันกด love มาให้กับ G400d คันนี้กันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่ากันแบบเต็มๆเลย ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะคะ พาดูรอบๆก่อนนะคะ เล่าให้ฟังนิดนึงว่า G400d คันนี้เป็นรถสั่งทำพิเศษ custom made นะคะ ที่เขาเรียกกันว่า G Manufaktur นะคะ มันคือการสั่งออเดอร์ทุกอย่างได้เกือบทุกอย่างเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ตั้งแต่สีนะคะที่เป็นสีพิเศษ ลายล้อแม็กนะคะ ภายในหนังลายไม้การตกแต่ง คือเรียกได้ว่าเป็นคันเดียวในโลกจริง ๆ ที่จิ้มมาแล้วเป็นส่วนผสมนี้นะคะ ไม่มีคันไหนที่คืออาจจะมีเหมือนกันก็ได้นะ ถ้าเกิดคนสั่งเนี่ยเกิดใจตรงกันแล้วเลือกเหมือนกัน แต่ทุกๆอย่างเนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันได้ถูกจิ้มมานะคะ เพื่อคันนี้โดยเฉพาะนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบนะ คุณกระสาบบอกว่าเหมาะกับเน้งมาก อุ้ยถูกเลยอะ่ะ พูดถูกใจมากนะคะ คันนี้เหมาะกับการเป็นรถเน้งจริง ๆ แต่รถเน้งอาจจะต้องสีขาวนะคะ ด้วยความสัตย์จริง ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ เรียกได้ว่านานๆ เราจะได้รถที่ iconic อย่าง G400D มารีวิวกันสักคันนะคะ จะได้มีคนมาดูกันเยอะๆนะคะ ต่อกันนิดนึงค่ะ แล้วนอกเหนือจากความเป็น G Manufaktur แล้วเนี่ย คันนี้ยังเป็น AMG Premium Plus อีกด้วย ซึ่งเราก็จะไปเจาะลึกออปชันเหล่านั้นกันนะคะ ให้ดู ความใหญ่ก่อน คือเอื้อมมือสุดเนี่ยนะคะเพิ่งถึงหลังคา แล้วก็บึกบึนมากทั้งคันนะคะ เรามาเดินรอบคันกัน สีที่คุณเห็นเนี่ยคือสีที่มาจากโรงงานนะคะ Night Black Magno เป็นสีซีรีส์พิเศษที่จะสั่งได้คือ 1 ต้องสั่งแบบ custom made ใน G Manufaktur หรือ 2 จะอยู่ในตัวG63 นะคะที่เป็น G Manufaktur เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็นสีดำด้านแบบสั่งพิเศษ ซูมตัวสีให้ดูกันสักนิดนึงค่ะ นี่ นะคะ จะเป็นดำแบบ matte นะคะ เรียบลื่นเนียนไปหมดเลย หล่อบึกบึนนะคะ สมกับความเป็น G class มากๆ แล้วนึกว่าพอความเป็น matte อ่ะ มันยิ่งสะท้อนให้เห็นเส้นสายและโครงสร้างของตัว G ได้หล่อมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้นะคะ ความเป็นตัว G Manufaktur เนี่ยมันจะได้ความคิ้วดำนะคะ คืออะไรบ้าง มีตั้งแต่ภายในโคมไฟนะคะ จะเป็นโคมดำ พวกชิ้นส่วนที่เป็นตะแกรงเหล่านี้ในกันชนนะคะ ในหน้ากระจังเหล่านี้จะเป็นสีดำนะคะ รวมถึงด้านข้างของตัวรถค่ะ นี่นะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ พวกคิ้วหล่อๆเหล่านี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย G Class นะคะ เป็นรถที่เดิมเนี่ยเป็นโปรเจกต์ทางการทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความบึกบึน แล้วเป็นรุ่นที่ยังสืบทอดดีไซน์มาตั้งแต่ 40 ปีที่แล้ว มาจนถึงบัดนี้คือเส้นสายเนี่ยยังคงเดิมมากๆ แต่พอในโฉมใหม่เนี่ยนะคะ ก็มีการใส่ความเป็นเทคโนโลยีไป เช่นอ่ะจะเห็นว่าหูดวงตาของน้องคือแบวมากนะคะ เป็นไฟ LED มีที่ฉีดน้ำฝนไฟหน้า หรือว่าจะเป็นตัวโลโก้ Mercedes-Benz ตัวนี้นะคะ ที่เป็นทึบนะคะ อันนี้ก็คือ Distronic Brake Sensor นั่นเอง สามารถรักษาระยะห่างระหว่างรถเรากับคันหน้าได้เสมอ มีสิ่งกีดขวางต่างๆ ช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ รวมถึงตัวกล้องที่อยู่เหนือโลโก้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีอีกที่ตรงข้างๆ หูช้างแล้วก็ข้างหลังอีกด้วยก็คือเป็นกล้อง 360 องศารอบคันนั่นเองนะคะ เหล่านี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีเพิ่มความปลอดภัยและสะดวกสบายในรถที่เป็นรูปทรงสุดแสน iconic คันนี้นั่นเอง นะคะ คุณโกมลบอกสวยนะคะ วันนี้เรามาเร็วสักนิดนึงนะ3 โมงกว่าเป็นเวลาที่หลายคนอาจจะยุ่งกันในช่วงบ่ายอยู่นะคะ เอกลักษณ์อันนึงเลยของ G Class เนี่ยคือตัวไฟเลี้ยวที่อยู่บนฝากระโปรงนะคะ เพราะมันเป็นรถที่ลุยน้ำได้เกือบ 1 เมตรนะคะ ประมาณ 90 เซนคือลุยได้ประมาณถึงไฟหน้าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟเลี้ยวเลยต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะไม่มี part ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เลย เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ลุยน้ำได้จริงถึงเกือบ 1 เมตร รวมถึงขับขึ้นเนินได้นะคะ เอียงถึง 45 องศาเลยทีเดียว ล้อแม็กค่ะ อันนี้เนี่ยก็อยู่ในตัว G Manufaktur เช่นเดียวกัน เป็นแบบสี two-tone 2 สีนะคะ สีดำ High Gloss Black แล้วก็เป็นสีโครเมียมเงา มีโลโก้ AMG อยู่ด้านข้างนะคะ ล้อแม็ก 20 นิ้วแบบหล่อๆนะคะ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยของ G Class ด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ทางการทหาร จะเป็นการโชว์บานพับแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าบานพับลอยอยู่ข้างนอกนะคะ เราเป็นประตูที่บึกบึนมาก มันมีวิธีเปิดนะคะ เนี่ยเปิดนะต้องได้ยินเสียงกรแก๊กแบบนี้ แล้ววิธีปิดค่ะทุกคน คือจะต้อง slam ป้าม แล้วมันก็จะมีเสียงแบบนี้ นี่นะคะ ถึงมีความเป็น G Class อย่างแท้ทรู ไปดูข้างหลังกันดีกว่า ขอทักทายหน่อยคุณคนชอบเที่ยวบอกว่าสวยนะคะ มีใครมีคอมเมนต์อะไรทักกันมาได้นะ อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ ข้างหลังก็เช่นเดียวกัน ตัวที่เป็น G Manufaktur นะคะ จะได้คิ้วดำรอบตัวกระเป๋าของยางนะคะด้วยความที่รถของเรามันเป็นสีดำเนี่ย มันอาจจะมองไม่เด่นออกมา แต่ถ้าเป็นรถสีขาวอย่างเงี้ย เส้นคิ้วเนี่ยก็คือจะเด่นดำออกมาเลย นี่เปิดประตูเหมือนเปิดประตูตู้เย็นค่ะ แบบนี้เลย ใส่ของได้เยอะเลย สามารถปิด compartment ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากใส่มากกว่านี้อีกก็คือพับเบาะด้านหลังลงไป แล้วก็ใส่ยาวไปจนถึงด้านหลังคนขับได้เลยนะคะ สูงพอสมควรนะ ถ้าจะขึ้นไปนั่งนี่คือต้องปีนนิดหนึ่งนะคะ มีที่ลากจูงแล้วก็แน่นอนค่ะ 10,000 กิโลเท่านั้น พลาสติกยังอยู่นะคะ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงมากๆ แอบเผยให้เห็นนี่ หนังสี Saddle Brown นะคะ อยู่ภายใน เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆนะ กันข้างในเลยนะคะ G-Class โฉมนี้เนี่ยบอกเลยว่าข้างนอกเนี่ยเขาต้องการรักษา DNA ของความเป็น G ไว้นะคะ แต่ข้างในนี่คือหรูหราโอ้ว้าวว้าวมาก คือเปลี่ยนไปเลยนะคะ แบบหรูแบบ S Class จังเขินนะคะ มาดูกันอ่ะ อย่าลืมว่าเราต้องเปิดแบบทะมัดทะแมงนิดนึง โอ้โห นี่คือภายในนะคะที่สั่ง custom made ของ G Manufaktur มาค่ะ ไม่เหมือนกับคันอื่นในโลกนี้นะยกเว้นคนจิ้มจะใจตรงกันนะคะ ให้ดูเบาะก่อนนะคะ เป็นเบาะสี Saddle Brown แล้วก็ลายนี้คือมากับ AMG Premium Plus Package เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นเบาะลายแนวนอนที่มันเป็นขีดๆอะค่ะ ที่เป็นแนวแนวนอนเหมือนกับในคลิป G63 อะค่ะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็น AMG Premium Plus เพราะฉะนั้นจะได้เบาะลาย diamond เบาะเจาะรูนะคะ แล้วก็การเลือกให้มีแถบดำนะคะ อยู่ตรง A-line ตรงนี้เนี่ยก็เป็นออปชันพิเศษของ AMG Premium Plus Package นะคะ สวยงามมาก พวงมาลัย 3 ก้าน แบบหล่อๆนะคะ อันนี้อาจจะดูคุ้นเคยกันดีนะ คล้ายๆกับใน Mercedes รุ่นอื่นๆนะคะ เดี๋ยวชวนเข้ามาในรถกันดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันแบบชัดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเดินผ่านข้างหน้าก็ได้นะคะ ระหว่างนี้เนี่ยจะขึ้นไปรออยู่บนรถเลยนะคะสูงมากนะ วันนี้ต้องใส่กางเกงไลฟ์แน่นอนนะคะ ถึงจะปีนขึ้นมาได้ สูงใหญ่อลังการมากนะคะ เชิญเข้ามาค่ะ นี่เราไลฟ์แบบเปิดแอร์มาโดยตลอดนะคะ ขึ้นมานี่คือเย็นฉ่ำมาก โอ้โห ทุกคนมันเหมือนอีกโลกหนึ่งนะ พอเวลาขึ้นมาใน G class เนี่ย มันมีความหล่อบึกบึนไปหมดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเปิดหลังคาก่อน ซึ่งสูงมากจริงนะ สูงมาก เนี่ยค่ะ ให้พื้นที่แบบมากเลยทีเดียว ด้านบนค่ะ เรารีวิวจากบนลงล่างดีกว่าวันนี้นะคะ ให้ดูนิดนึงว่า roof liner เนี่ย ผ้าบุหลังคาคือ Dinamica Microfiber ค่ะทุกคน เอาอีกแล้ว ส่วนที่แบบเขารุ่นอื่นเขาเอามาทำพวงมาลัย มาทำอะไรกันเล็กๆ น้อยๆ ในรถ อันนี้เป็นผ้าหลังคาทั้งคันนะคะ เป็น Dinamica Microfiber ก็คืออารมณ์เหมือนหนัง Alcantara นะคะของ Benz นั่นเอง หรูหรามาก เนียนนุ่มมาก คือจับไปยังนุ่มเลยอะในส่วนของหลังคานะคะ ทั้งคันนะ ตรงนี้นะจะเห็นกรอบลำโพง Burmester อยู่ หล่อมาก คิดดูดิ มีแบบ surround level ไหนอะออกมาจากด้านบนด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณข้างๆเนี่ยก็จะเป็น Burmester ทั้งหมดเลย โอ้โห เพราะมาก คันนี้ตอนแรกชั่งใจนานมากนะว่าจะมาไลฟ์สด เราให้ได้mood real ๆกับทุกคนหรือว่าจะถ่าย insert เพราะว่า detail ของตัวรถมันสวยมากจริง ๆ นะใจหนึ่งก็อยากแบบถ่าย insert สวยๆ อีกใจหนึ่งก็เออจะได้มาเจอทุกคนแบบสดๆ ดีกว่า จะได้สัมผัสนะคะ mood ไปพร้อมๆ กันเลย อ่ะ ภายในนะคะ trim ของเขาเนี่ยมีอยู่ 2 อัน อันแรกเนี่ยคืออันที่เป็นอลูมิเนียม trim ลายแนวนอน อาจจะเห็นว่าเป็น G Manufaktur นะซึ่งพวกเนี้ยเลือกได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราไปลองไป search ดูในเน็ตอะเราจะเห็นว่าบางคนก็เอาตรงนี้เป็นไม้ ตรงนี้เป็นเหล็ก ตรงนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือเลือกได้หมดเลย อยู่ที่ว่าจะอยากจิ้มให้เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาใช้ลายไม้ที่เป็น Open Pore Black Ash Wood เป็นสีดำลายไม้นะคะ หล่อมากๆ เราจะเห็นนะคะตรงนี้ว่ามีจอที่ยาวมาก รวมกันเนี่ยประมาณ เกือบ 30 นิ้วนะคะ เอ้ย ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะ จอหนึ่งเนี่ยประมาณ 12 นิ้วกว่าก็คือประมาณฟุตหนึ่งนะคะ 2 จอ นี่หล่อมากจริงๆ แล้วก็ นะคะหน้าจอก็จะเป็นพวงมาลัย AMG นะคะหล่อๆแบบนี้ ในตัวจอนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมีหน้าตาเหมือนเข็มนะคะ แต่ไม่ใช่เข็มเป็น LCD ทั้งหมดเลยที่แสดงความเร็ว หรือว่าจะเป็นรอบเครื่องอะไรต่างๆ แล้วก็แน่นอนเราก็สามารถที่จะ เลือกควบคุมนะคะ เมนูต่างๆได้นะคะ เลขไมล์เมื่อกี้โชว์ให้เห็นกันแล้ว 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยทีเดียว มาดูในเรื่องของการตกแต่งกันอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราจะเข้าในเรื่องของออปชันแล้วก็ไปถึงเครื่องยนต์กันแล้วค่ะ นี่ หน้าจอนะคะ ขอให้ดูก่อนช่องแอร์หล่อมากนะคะ เหมือนกับในตระกูล AMG ทั้งหลายที่มันจะเป็นมือจับตรงกลาง แล้วก็เป็นซี่ๆอยู่รอบๆนะคะ ตรงกลางนี่เราเลือกโช้คอัพนะคะ ได้ถึง 3 โหมดด้วยกัน สมกับความเป็น G นะที่เป็นรถ crossover อย่างแท้จริงนะคะ ไล่ลงมาก็จะเป็นแผงควบคุมที่ดูจะคุ้นเคยกันอยู่ เปิดตัวไม้ Black Ash Wood ตัวนี้นะคะ เอา ก็จะมีช่องใส่ แก้วน้ำนะคะ car charger ต่างๆ มีตัว touchpad อะไรต่างๆ ที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันดีนะคะ แล้วเมื่อไหนๆเราเปิดจอมาแล้วเนี่ยจะโชว์ให้ดูว่า เห็นไหมคะว่า G Class เนี่ยในรุ่นใหม่นี้เนี่ยมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ว้าวมากๆ นอกจากภายในที่หรูหราแบบ ยากจะหาคำอธิบายแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งฟังก์ชันเรื่องของ Safety นะกล้อง 360 องศา นี่นะคะ ที่มันจะประมวลภาพของสิ่งที่อยู่โดยรอบตัวเราเนี่ยออกมาให้เราเห็นนะคะ อันนี้เนื่องจากตากล้องเราเนี่ยเปิดประตูข้างนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เห็นภาพจากฝั่งนี้นั่นเองนะคะ ชอบที่แบบเป็นสีรถเหมือนสีเราด้วยอะเป็นสีดำด้าน นะคะ นอกจากนั้นค่ะ เราสามารถที่จะปรับนะคะโหมดการขับขี่ได้เยอะมากนะคะ ตั้งแต่โหมด Individual ก็คือเลือกปรับเครื่องยนต์ Choke Up Handling แยกกันนะคะ Sport Comfort Eco อย่างที่ทุกคนเคยรู้จักกันแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมัน แต่มีโหมดที่เพิ่มมาอีกก็คือโหมด Desert ก็คือโหมดทะเลทรายนะคะ ซึ่งในโหมดทะเลทรายเนี่ยเขาจะมีการปรับช่วงล่างให้สูงกว่าปกตินิดนึงนะคะ มีการปรับช่วงระยะอะไรต่างๆเนี่ยนะคะให้มีความเหมาะสมนะคะ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะขับในระบบ manual ก็คือกดปุ่ม M นะคะ แล้วก็ใช้การ shift เกียร์แบบ Tiptronic แบบนี้ที่พวงมาลัยนะคะ ได้ feeling ของการขับรถแบบสปอร์ตอีกด้วยนี่ นอกจากนั้นนะคะ สามารถที่จะปรับนะคะโหมดของตัวเฟืองท้ายนะคะ ได้หลายเวอร์ชันเลยทีเดียวนี่นะคะ คือแบบอลังการมากนะคะ โอเค โอ้โห ดังเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ามาเต็มทั้งความทันสมัยเทคโนโลยี การออกแบบที่หรูหรา เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันว่านั่งได้สบายแค่ไหนค่ะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องยนต์ดีเซลตัวใหม่ของ G-Class กันค่ะนะคะ นี่เลื่อนมานิดนึงนะลืมรีวิวนะคะ เบาะร้อนเย็นต่างๆนะคะ ครบถ้วนเลยทั้งร้อนทั้งเย็นค่ะ เดี๋ยวไปนั่งเบาะหลังกันค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะ ส่งมาได้เลยนะคะ ถ้าตอบได้จะตอบให้นะคะ เวลาแบบรีวิวรถที่ใหม่มากๆเนี่ยนะคะ พยายามใส่กางเกงสีขาวนะ เพราะว่าเราไม่อยากจะไปแบบว่าแปดเปื้อนรถเขานะคะ นี่ นั่งหลังก็จะประมาณนี้นะคะ รู้สึกเหมือนเบาะหลังจะสูงกว่าเบาะหน้าเลยนะ เราใกล้ชิดหลังคารถมากขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ ปิดประตูก่อนชอบเสียงมาก นี่ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้นะคะ legroom เหลือเฟือ ambient light หรูหรา ส่วนตัวเป็นคนชอบอยู่แล้ว สี Saddle Brown มันสวยมาก อารมณ์แบบชาเย็นผสมโอวัลตินนิดนึงนะคะ ทั้งคันเนี่ยจะเป็นหนัง Nappa ทั้งหมดเลยนะคะ เนียนนุ่มมาก ให้ความรู้สึกที่หรูหรา luxury มากๆ วางแขนลงไปนะคะ แก้วนงแก้วน้ำนะคะ สบายนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราต้องเปิดฝาเครื่องก่อน จะสูงหน่อยนะคะ เวลาลงจากรถเนี่ยนะคะ เปิดฝาเปิดประตูมานะคะ เพื่อ เปิดฝากระโปรงรถ นี่ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับความ 350D นะคะ AMG ก็คือตอนที่โฉมนี้เปิดออกมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นตัว 350 ค่ะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะคะ เป็น 400D นะคะ คันนี้ได้เครื่อง V6 3,000 cc แรงถึง 330 ม้าค่ะ เทียบกับตัวเก่า 288 ม้าเนี่ย เหมือนได้ม้ามาเพิ่มอีก 40 ตัวนะคะ ใน body เดิม เรียกว่าให้มาแบบอลังการมากๆนะคะ กับความเป็น 6 สูบของ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ 3,000 ซีซีนะคะ แรงบิดเนี่ยได้มาถึง 700 นะคะ กว่านิวตันเมตรเลยทีเดียว เรียกว่าสามารถใช้ได้จริงนะคะ ในชีวิตประจำวันด้วย โอ้โห ยิ่งน้ำท่วมขนาดนี้นะคะ บ้านใครน้ำไม่ท่วมบ้าง เมื่อเช้าเนี่ยกว่านิ้งจะมาทำงานได้เนี่ยลุ้นแทบแย่นะคะว่า alphard คู่ใจเนี่ยจะรอดไหมนะคะ ซอยบ้านนิ้งนี่คือปราบเซียนน้ำท่วมตลอดเวนะคะ ถ้าใช้ G class นี่คงแบบ สบายใจไปนานแล้วเนาะ เอาจริงๆเลย นะคะ มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ ราคาเราใส่ให้ไว้ในแคปชั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ 11.9 ล้านเท่านั้นนะคะ สภาพนี่คือเหมือนป้ายแดงมากๆ กับความเป็นรถ custom made ค่ะ สั่งพิเศษ G Manufaktur นะคะ สี Night Black Nano Night Black Magno นะคะ หล่ออลังการดุมาก ๆ ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ 092-924-5641 นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall @Benz Motor Mall ค่ะ และสามารถแฝงตัวเข้าไปในกลุ่ม Open Chat ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนที่จะมาไลฟ์สดแบบนี้ คนที่อยู่ใน Open Chat ได้เห็นก่อนคุณที่ดูในไลฟ์หรือดูใน YouTube นะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดนะ คือมีรถที่จองไปใน Open Chat แล้วเยอะมากนะคะ ก่อนที่จะได้มาไลฟ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกดเข้าร่วมเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถข้างหน้าค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ